วันนี้ผมก็จะไป ที่เขื่อนปานนะครับ วันนี้มีนัดกับไต๋จักร เพื่อไปลงเรือตกปลาชะโดนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณตีห้าสิบห้านาทีครับ ผมเพิ่งออกจากหัวหินนัดน้องไต่ไว้ตอน หกโมงเช้าครับ ที่จะออกเรือกันที่เขื่อนปาน นี่ครับ ตอนนี้เราเลี้ยวมาจากถนนใหญ่เข้ามา ถนนที่เข้าเขื่อนปานนะครับ นัดไต่จากไว้หกโมงครับ อากาศก็จะ มืดตึ๊บเลยครับ นี่ครับออก ออกเรือมาแล้วครับ
ปรับ
เฮ้ย
นี่เขาตะลิงเลย มันมาอีกแล้วลม ชนดินนะพี่เต้
ครับ
ว่าชนดินนะพี่นี่
ไม่ชน
ได้อยู่
โอ้ลม เออชนนิดนิดเปลี่ยนดีกว่าใช่ไหมจ๊ะ ฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Smokin' Aces ของผมด้วยนะครับ จากทุกช่องทางเลย ผมเพิ่งเริ่มทำช่องได้ไม่นาน แต่ว่าในอนาคตก็จะมีผลงานมาให้เพื่อนๆชมอีกเยอะเลยครับ มีหลากหลายงานเลยทั้งงานทะเลงานน้ำจืดงานเขื่อน ขอบคุณครับ โหจริงๆเผื่อแบบจักก็ดีใช่ป่ะครับเมตรกว่าเลย พี่ตี อ๋อเหมือนเราหาระยะมัน
ปัดมาหาหัวมัน
อ๋อ
นั่นแหละนั่นแหละสวย
นี่ อย่ามายั่วดิ
ต้นก็น่าจะกัดนะ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปไหนแล้ววะ
ซ้อมมือก่อน warm warm up warm up
<laughs> เมื่อกันเมื่อกี้แม่จิบเหรอจ๊ะ
อืมแม่อยู่ตลอด
เสียงดังโบ๊ะ อืม
เขาไม่กัด สวย สวยมาก ลม เก่งไว้เก่งไว้
<laughs> ครับ
สวย เห็นน้ำลึกเลยพี่
ฮะ
เบอร์ร้อยลงไป
ครับครับ
ออกมาต้องสวย
ร้อยดำลึกเหรอจ๊ะตัวพี่นี่แหละ
นั่นแหละดีนั่นแหละหมาน
<laughs>
สู้กับสีมานทำไม โอ้แม่
นั่นไงเจอแล้ว เนี่ยพี่ฉันจากสังหาร ปับปับ กดจุด
อืม เอาให้จากพี่ใส่แว่นก่อน แบงค์มี เอ็ม ร้อยนะครับในไอเนี่ยพี่ซื้อมาฝาก ต่อให้ก่อน
อืมร้อยก็
<laughs> ไม่ปะ โอ้ ใจเสียเลยเนี่ยโอ้หลอกกันได้
เดี๋ยวปั๊บนี่ตาปึ๊บเลย
เดี๋ยวหน้าเหลือสองนิ้วอีก แต่ที่ออกบอกพี่โอคุดะเขาไม่ตีเหนือหัวเลยอะจ๊ะ
ใช่ครับพี่
เขาตีตีอย่างนี้อย่างเดียว
ใช่แคสมั่ง
อ๋อแต่ว่าอาจจะไม่ได้แม่นเป๊ะ
แคส ใช่ครับ
อืม โหแต่ถ้าฝึกตีให้มันเป๊ะได้ก็มันจะลงน้ำสวยกว่าใช่ป่ะจ๊ะอ๋อ
เอ้ยโดนแล้วปรับ
อืม
แกใจเย็นอยู่ได้อย่างไร ขึ้นพี่
เอาแล้ว
ปลาอะไรวะกระสูบท่ะ
ฮะ
กระสูบท่ะ
ฮะจาก
กระสูบอะ
เหรอ
อืม
เฮ้ยโอ้ <laughs> เนี่ยดวลกับไตเป็นไงรู้เรื่องเลย
สูบไม่ได้มา
<laughs> ไตเอาไปกินแล้ว <laughs> เอาเอาเอา
ไม่เป็นไรยกเลย
เออ โอ้
เป็น
โอ้พี่ไปเบรกมัน
พับ ใช้ตีปลาจิบปลาโจจิบปลาไอ
อ๋อ อ่า
ขึ้นพี่ขึ้น
เนี่ยปลาคอกขึ้นครับ สวยครับขึ้นบ่อยแล้วเต้โดน
เอา
แอด
หรือว่าพี่ใช้ดำลึกดีกว่านะจักรนะ
เอาใส่เปลี่ยนครับ
เออลืม
ลองเป็น
ร้อยนะเบอร์ร้อยเนี่ย
ร้อย ดี อาร์ ก็ได้พี่
อ่า ตัวเหลืองพี่อะเนาะจักร
ใช่
ไปไหนแล้ว
ขึ้นพี่
ปวด
อืมมันต้น
ตื้นเนี่ย
ได้ครับทำตื้น
ตัวเต็มครับ
โอ้แล้วพี่ก็เพิ่งมาเห็นเนี่ยว่าเราไอออกก็บอกไม่จำเป็นต้องใส่ split ring อะจัก
ไม่จำเป็นครับ
อ๋อเฉพาะบางเหยื่อแต่บางอืม
ใช่ อันนี้มันเกี่ยวง่าย
อ่า พี่เข้าใจมาตลอดว่าต้องใช้ split ring ทุกตัว
คนถล่มอยู่หัวเข่าด้วยนะเห็นน้ำขึ้นบานเลยเด็ก
อืม
ตกก็เลิกเลยนั่นแหละ
<laughs>
ไปก่อนมั้ง
อืม
ฮะ
เต้ไป
ไปดิไป
ขึ้นข้างบนก่อน
ครับ
เดี๋ยวฝนจะลงขึ้นมา
ขึ้นข้างบนหมายถึง
เออลองขึ้นไปก่อนเดี๋ยวพอหลุดตรงนี้ไปมันจะ
อ๋อไป
เดี๋ยวถ้าลมแรงมันจะไปยาก
ครับครับจาก
ตรงนี้คลื่นยังโหด
พี่ยังไงก็ได้ <laughs> แล้วแต่จักเลยแต่จักสบายใจแล้วแน่ๆ <laughs> โอ้โห รู้เรื่อง
เดี๋ยวหาที่นอนแล้วเนี่ย
<laughs> ได้พี่ไปกับแบงก์ก็ได้
กินไหมนะ
กัดเลยครับ
น้ำมันขึ้นนะปลากระสูบหายหมดเลย
ไม่มีเลย
เออน่าจะขึ้นน้ำแดงนู่นนะผมตกข้างบนเยอะ ครับ
โดนบ้างไหมครับ
ได้ตัวหนึ่งครับ
กัด popper ไปทีเดียวปลาตาบอด
เออไม่โดนไม่โดน
ไม่กัดเลยเงียบกริบเลยอ่ะ
พี่ลองลองนี่เลย
ครับจะ อ๋อให้ให้ลองให้ใช้เลยปะรอยยี่
ใช้ดิ
เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ใช่ไหม
กระสูบมันเยอะพี่ตรงเนี้ย
อ๋อ
เอากระสูบลงไปกวนเลย
อ๋อ
ไปเกี่ยวสองตัวนะ
<laughs>
เกี่ยวทีสองตัวเลย
อืมสี่ทีเด็ดมา
เด็ด
รู้เรื่อง
ตียากกว่าร้อยมันจะขายอย่างเดียวไง
นั่นนะ แทนที่เป็นเป็นกระแสจะปั่นให้แบบไอ้นี่เนาะ
เออให้แบบแพงขึ้น
จัก
เอาอีกแล้ว
โอ้โหตายแล้ว
ใหญ่ด้วย
<laughs> ท้าใครไม่ท้า
ไปหาไต่
<laughs> ดวลกับไต่ให้ดู อื
ใหญ่นะพี่ตัวนี้
ม
มีไซส์อยู่นิดนึง อ่ะลง ลง เกี่ยวคางด้วย
เฮ้ย โอ้โห เอาเรื่อง
นี่ครับ แผ่นกล้องเลยครับ
จัก แล้วยังใหญ่อะ ห้าได้ไหมเนี่ยจัก เออ
สวิงไม่มีมันจะหมาดอย่างนี้เลย
แฟงอีกแล้ว แฟงทำงานอีกแล้ว
เกี่ยวเกี่ยวคางเกี่ยวมินเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่
อื
แล้วก็
ม ครับ
ไม่มีสวิง
<laughs> เฮ้ย อืม
ดูกันดูกันสูงไหม
โอ้เกี่ยวคางอะ อ๋อเหมือนที่ออกบอกมันชอบเอาคางกดใช่ป่ะจัก เวลา
บางทีมันกัดโดนตรงกลางนะครับตรงนี้เดี๋ยวตอนจังหวะเราวัดเนี่ย
ครับครับ
อือฮึใช่
ปึ้งเข้าไปเกี่ยวใส่คางเขา
สวย สวยจัดมานี่
เลือดออก
ไอ้สัส ล็อกเป็นโรนัลโดเลยนะ โอเคครับผม อือฮึ
สวยว่ะ
อื้อหือ
โอ้เราไม่มี นี่แหละไม่มี
ไม่มีสวิงครับผม
นี่แหละ
หมานมาก
ให้เหนื่อยก่อนป่ะแบงค์
ยกขึ้นได้เลยยกขึ้นได้เลย
คันนะ
เออจับสายยกขึ้นได้เลย เออสวย เย้ แม่ครับผม
โอ้ กว่าจะได้เอาเรื่องจาก
เออมาพี่
เฮ้ย ตัวแรก น้อง โอ้ย กว่าจะได้
เอามาแบงค์ระวังนะ
ครับจากโอ้โหโคตรดีใจ
เย้โอเค
จะตกเรือเนี่ย
ภาพดิ่งกัน โอเค
ครับ
เอาครับ
ชะโดตัวแรกผมเลยครับที่เพิ่งเคยตกได้ โอ้โห กว่าจะได้ใครบอกชะโดคอกตกง่ายลองมาลองตกกันดูครับ อืม
อื้อหือ
ได้ว่าจะ
ได้ครับ
สียังสวย โอ้ ครับ
โอเค
นี่คันคันที่ใช้
อ่าฮะ
เดี๋ยวจากยังถ่ายอยู่นะ
อือฮึ
เป็นนี่ครับตัว Major Carp Day ตัวเก่านะครับ เวทสิบสองยี่สิบ อ่า ผมประกบกับเอ่อ Antares ปีสองพันสิบเก้า
อือฮึ
แล้วก็เหยื่อเหยื่อตัวหมานเลยเนี่ย
อือฮึ
เมื่อเช้าน้องไต่ได้ไปสองตัวก็ดูโอแฟง
ให้ ใช่ ครับ
แฟงร้อยครับตัวนี้
อือฮึดูรอยต้องรอยอือฮึ
ของแท้
ของแท้
เออ
อืมสุดยอดครับผม
เออ
ชันโด
โล่งแล้ว
โอเค
ปลดล็อกในชีวิต
ปลดล็อก
ครับ
โอเคครับครับผม
เอจาก ขอบคุณมากนะ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครสนใจมาลงเรือตกปลาชะโดปลากระสูบที่เขื่อนปาน สามารถติดต่อไต๋จักรได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ ไต๋จักรน่ารักมากครับ สอนแบบใจเย็นแล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายเลย ลองดูครับเพื่อนๆ ไต่แบงก์ก็เก่งน่ารักเหมือนกันเลยครับ ถ้าคิวไต๋จักรไม่ว่างก็สามารถติดต่อไต่แบงค์ได้เหมือนกันนะครับ